เนี่ยเจ้าของจักว่าวงวงในอ่ะวงใหญ่บ่ใหญ่แต่วง โอ้เราสลับหลอดไฟมันเป็นแบบนี้วงในแต่เขาจะเฮ็ดเล็กไว้เรียบร้อยแล้วเขาแค่จัดมันเป็นเรื่องนี้
เขาตั้งในร้านขึ้นอีกบ่นี่
ตั้งขึ้นเลย
สวัสดีครับ
ตั้งขึ้นสองชั้นแม่นบ่
สามคนเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง
มีเป็ดมีบ่บัดนี้
ทุกท่านครับ ตอนนี้เรากำลังจะติดตั้งไฟประดับนะครับ จะลองทดลองทดสอบติดตั้งไฟประดับ
หันในร้านทางขวาง
บ่เด้ทั้งยาวเด้
กระทางขวางทางเงี้ยกระทาง
เออ เอาดิ <laughs> เนี่ยครับไฟประดับเรามาฮอดแล้วนะครับผม สั่งตรงจากสมพงษ์การไฟฟ้า นี่ครับนี่ เป็นไฟหมุนนะครับ รถแห่เราก็จอดครับ คันหนึ่งคันสอง อันนี้คันสามครับนี่ อันนี้คันสามครับ <laughs> อันนี้คันสามครับนี่ ครับผม ติดไฟครับ พากันติดไฟประดับ ลองเบิ่งว่ามันจะ นี่เด้สายผ่านลัด นี่แหละครับพี่น้องกำลังเตรียมการครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ เราเอาไปติดเรียบร้อยแล้ว ส่วนหนึ่งที่เป็นเสาอยู่ที่หน้า หน้าร้านศิลปินอีสานขอนแก่นครับ บัดนี้ อันนี้เป็นในส่วนของ อ่า ต้นดอกไม้นะครับ เป็นต้นหมุนได้นะครับ อันนี้ หมุนได้นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ก็ลองมอเตอร์เรียบร้อยแล้ว สั่งมาจากสมพงษ์การไฟฟ้าครับ นี่ครับ กำลังจะติดตั้งครับพี่น้องครับ ทางทีมงานกำลังจะติดตั้งครับ เอาพ่อเจ้าคือปล่อยน้ำอีก
เอาพ่อหดต้นไม้แหม
บ่นี่แหม
เออธรรมดาไหลนั่นละ
มันเป็นขี้ตม
มันไม่ไหลออกมาทางนี้หรอกว่าตมกับยางลงไปทางนั้นตัว
รู้อยู่ว่ามันมันยากยากมันเดี๋ยวมันก็ซึมมาพี่
ข่อยกำลังค่อยหดต้นไม้ข่อยอยู่เนาะ เดี๋ยวข่อยไปเปิดต้นเดี๋ยวข่อยสิ เปิด
เปิดทุกอันโลด อันนี้เป็น เป็นน้ำบาดาลนะครับ เราเจาะบาดาล เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับพี่น้อง พาไปเบิ่ง แผงโซลาร์เซลล์ปล่อยน้ำบาดาลมาครับ ว่าสิไปเฮ็ดสวนข่าอยู่ อั่น สารคามก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละครับ เอาใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ รดข่ารดหยัง นี่ครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับ ดูดน้ำบาดาลมา ปึ๊บ มันก็สิตามท่อไปครับ รดอินทผลัมครับ ครับ ปึ๊บ อินทผลัม ตอนนี้มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ต้นครับ ตอนนี้มีอยู่สิบสี่ต้นครับ ที่จริงมีอินทผลัมอยู่ห้าสิบต้น แต่ตอนนี้เอามาลงสิบสี่ต้น นี่ครับ ปล่อยต้นใหญ่มาเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นต้นใหญ่มาเลย วันนี้มีโครงการว่าสิเลี้ยงปูกับเลี้ยงหอยครับ ครับ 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 โอ้ เขียวงามเลย แตกกองามขนาด ครับ
ตกปรับออกออก
อือ
สุดยอดแค่
คือเอาต้นใหญ่มาลงเลยนะครับนี่ ต้นละแปดพันบาท กะว่าปีสองปีเห็นผลเลยครับ เอาใบม่วงนี่คือเป็นสีแดงพ่อ แตกใบใหม่บ่
แตกใบไม้เด้
ฮะ เบิ่งอินทผลัมเรียบร้อยแล้ว แม่นเบิดครับ ตกกล้วยกกหยัง พาไปเบิ่งทางพู้น ตั้งนั่งร้านครับ
หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียนไปซื้อตัว มันไปอุปกรณ์มา
ครับ เราต้องขยับออกอีกบ่
อันนี้มันห้องบ่อยู่เลย
ใส่ตีนเป็ด ตีนเป็ดแล้วก็เอา เออ ไม้รองพื้น
มันจังบ่โวย
เอาไหนเอากลางเนี่ย
บ่เอาอั่นบ่บ่บ่เอาท่อนนี้เอาท่อนนี้ดีกว่า แล้วก็ขยับไปจักหน่อย เนี่ยพี่โอ เนี่ย ยกแทนพี่ ขยับมาพี่จักหน่อย เนี่ย
มาเอาเอาไม้มาห้อง
นี่ล่ะเอาตัวนี้ล่ะ ขยับมาพี่ พี่โอย่างมาพี่ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไว้ไปทางพี่จักหน่อยอั่น เอา เอ้ยบ่ให้โออยู่นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ พอแล้ว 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 ยับมาอีก อั่น เพียว
นี่เด้อบ้า
จะตีเป็ดบ่นี่
ใส่ใส่ใส่บ่ใส่จั่งใดนะ
กันบ่พอเอาไปเอานั่นน่ะไปปลดปลายไปรับนั่นได้เดี๋ยว
เพียว ยับยับมาทางพี่ มาทางขวา
ปลายรับอ่ะ
ยกขวาอีก
ตอนนี้ว่าหัดนั่งร้านใส่กันได้ซื้อไก่
เออนี่น้านายเอาเงินมาซื้อ
ฮะ
ซื้อน็อตครับ
ซื้อหยัง
ซื้ออุปกรณ์
อิหยังวะ
เอามาแล้วต้องเสียเงินครับ
น็อตกับเสียกครับ
เสือก
เสียก
เสือกมีหลาย เอา
สายรัดนั่นน่ะเอามือคลึงดึง
เอา
โยกเอาปัน โอ้ย ก็ได้ยาสูบหกม้วนหนึ่งตัวนี่
โอ้ยยาสูบก็คายอ้อบักหลายซอง
คืออย่างนี้
ครับ
เงินร้อยยี่สิบบาทเอาต้นน็อตแต่ว่าให้ยาวกว่านี้
น็อต น็อตน็อตเบอร์สิบเจ็ดละ ครับยาวกว่านี้
เสียกโอ้ยเอามาอีกไงเสียกอีกด้านพ่อพ่อ
สลิงซื้อมาไว้แล้วแหม
สลิงเด้
ลิงมีตัวหัดไหมใส่บ่ได้
โอ้โอ้หมุนน่ะ
ซื้อมาแล้วตัวรัดซื้อมาแล้ว
ที่ไหนครับ
ตัวรัดซื้อมาแล้ว
เออ
อยู่ในนั่นตัว ตัวรัดสลิงอะ
แม่นเอาลงรถบ่เบิดติ ว่ามันบ่เคยตั้งนั่งร้าน
ครับ
ร้านสั้นเดียวใส่สี่คน
อุ้ยไม่แป้นปีกนี่ดิพ่อ
มันก็เดียวเป็นปีกมาแต่ใส่เหลว
หัวไม่อัดลบมันก็สิบมิลหนึ่งมันจะมา
มีอยู่เด้ไม้อั่น เบิ่งอยู่อั่น กองนั่งร้านแหม <laughs> สายตา โอ้ย ช่วยงานเขาแหน่จูน
เบอร์สิบเจ็ด
หางสูงเด้อนั่น เอิ้นเอาถือกล้องให้เด้
แม่น แสดงว่า ว่านั่นก็เอา ไอ้เขียว ตับเขียวเอาตัว ตับเขียวเอาตัว ตัวเพีย พุ่นยุบอ่างนั่งล่างพุ่นละ
เก็บเอา
นั่นนั่น
อันนี้เขาจะลองติดไฟนะครับ เขาอีลองติดไฟแล้วมื้อแลงเขาก็สิไลฟ์สดจากไฟที่เขาสั่งมา ไฟอันนี้ละ
เออ อันละ
ถ้ามันไปรับงานไฟประดับนี่สองเขาสิบ่ได้ติดตั้งอีกทีนึง
โอ้รับเป็นเสียง นั่นเด้ เอาพอแล้ว
ไปไปนี่เอาต่อให้ใส่ก่อน
เห็นบ่เห็นกล้วยบ่นั่นละ
โอ้ย
<laughs> ยังว่ายามอั่น <coughs> ยาม <coughs> ยามหมอลำเต้ยลาน่ะแหม ระวังตกใส่หัวเด้อน่ะแหม <laughs> เราเก็บ
เอาจังซั่น กันศีลเหลืออยู่ก็เอายงมาท้ายให้เด้อนั่งล่าง สวยงามสวยงาม เออ ว่าติดตั้งว่าติดตั้งแล้วมื้อนี้หวานบ่ถือเลขหรือบ่ตั้ง กับมันออกห้าเก้าเก้าห้าอยู่ข้าง
หมดทีบ
ข้างล่างนี่จะปีบจนเนี่ยเนาะตั้มนอนต้อมว่าสิปีบคือเรื่องหวานนี่แม่ กุศาห์ไปร้อยซื้อไว้ห้าเก้าเก้าห้านี่สิบใบบุระ
ไม่ได้ชื่อว่า
ซื้ออยู่ว่ากันซื้อแตลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ลอตเตอรี่สิบกว่าใบ
พ่อกับพ่อกับพี่ซื้อทิมไว้ได้เก้าห้าห้าเก้า ว่าได้ซื้อใต้ดินแล้ว จะไปเห็นทั้งนกตาออกนี้ได้
ไปกินของไป
เอาอัน
ไปเฮ็ด
เอามือจับซ่อนขึ้นไปอีก
พวกนี้ปู
ป่นปูเฮ้ยมันจะแซ่บเนาะ
เหลืออยู่บ่ไอ้นี่
โอเค
กินอยู่บ่
ว่าเอามือจับยึดขึ้นไปท่านละโตละโตตัว
จับอยู่แล้วก็จับมันปีหนึ่งไม่ได้กิน
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปแต่ละคลิปนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
หมุนอีกครั้งหนึง